ไวไวไวตู้ นี้ ใหญ่นักเหรอธนาคารน่ะ ไหนกล้องนี่เหรอกล้อง นี่เหรอกล้องไอ้ ไวไว
หลายคนถามว่าตู้ เอ ที เอ็ม มันผิดอะไรครับเนี่ยชายคนนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับเห็นเขาบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตู้ เอ ที เอ็ม เลยนะครับ เนี่ยครับคลิปนี้นะครับมีการเผยแพร่กันอยู่ในโลกโซเชียลครับหนุ่มคนนี้กำลังโมโหครับคว้าค้อนทุบตู้ เอ ที เอ็ม จนตู้เนี่ยพังไปหมดเลยล่าสุดครับผู้สื่อข่าวมีการลงพื้นที่ไปในจุดเกิดเหตุคือ Lotus Express หน้า Safari World ครับเขตแขวงคลองสามวาเขตบางชันนะครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับก็พบตู้ เอ ที เอ็ม ดังกล่าวคือตู้ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับอยู่ในสภาพที่โดนทุบครับหน้าจอแตกนะครับด้านกล้องข้างบนเนี่ยเสียหายแตกเหมือนกันด้านล่างเนี่ยเหมือนเป็นรอยถูกงัดสภาพตู้เนี่ยนะครับก็บอกว่าใช้การไม่ได้ครับเจ้าที่แปะป้ายงดใช้บริการ สัมภาษณ์นางสาวทัศนียาอมรโสพลอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นพนักงานของเอ่อร้านสะดวกซื้อตรงนั้นเล่านะครับว่าตอนเกิดเหตุเวลาประมาณตีสามผู้ชายคนในคลิปเนี่ยนะครับนำเงินมาฝากตู้ เอ ที เอ็ม และปรากฏว่าเงินไม่เข้าไปยังบัญชีธนาคารของของเขาครับจึงมีน้ำโหเกิดขึ้นโมโหเอาข้าวของเนี่ยนะครับทุบไปที่บริเวณตู้ เอ ที เอ็ม สุดท้ายก็บอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานทางร้านสะดวกซื้อให้ทราบ จากที่ตนเองได้เห็นสภาพของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับคนเมาสุราครับ หลังจากแจ้งให้กับพนักงานแล้วชายคนดังกล่าวก็ออกไปข้างนอกแล้วกลับมาโดยมีอาวุธติดมือมาคือค้อน ทุบเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งเป็นไปตามคลิปที่ทุกคนได้เห็นนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ทุบตู้ เอ ที เอ็ม โวยวายอยู่เป็นชั่วโมงจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาควบคุมตัวครับ
ไหนกล้องมึงอยู่ไหน เอาออกมา มึงถ่ายมาให้หมดไอ้แม่ เวลามึงไม่ได้นี่มึงไม่จบไอ้กูฝากเงินมึงไม่ได้เงินกูก็ไม่จบ มันไม่มา ไป เสียเวลามึงมาเยอะแล้วไอ้แม่
นี่นะครับทางพนักงานก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมว่าตู้ เอ ที เอ็ม ดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งครับเวลาคนฝากเงินเนี่ยไม่เข้าก็จะมาแจ้งกับพนักงานในร้านสะดวกซื้อเนี่ยให้ทราบซึ่งเป็นบ่อยมากนี่แต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางตู้ เอ ที เอ็ม หรือเปล่าหรือเป็นที่ระบบของธนาคารหรือไม่เพราะช่วงเวลาตีสามช่วงเวลาดึกๆเนี่ยธนาคารชอบจะมีปัญหาบางทีเขาปิดระบบปรับปรุงต่างๆไม่เห็นจะต้องไปทุบตู้ เอ ที เอ็ม เลยครับไม่รู้ว่าโอ้โหหัวร้อนอะไรขนาดนั้นจริงๆ